จับระดับแล้วครับ โอ้ไอตัวนี้คือมันสูงคาคุ้งแน่แท้ <laughs> เหลา ครับสวัสดีครับ จับระดับน้ำแล้วครับผมว่า ตัวไหนจะต้องทุบออก โอ้ตัวนี้ต้องทุบอย่างเยอะเลยนี่ ตัวนี้ตัดเยอะมากเลยครับเสาตัวนี้ เหนื่อยเหลาอีกแล้ว เหนื่อยเหลาแล้วตัวนี้
สายยางมีลูกน้ำบ่น่ะเราฟังเจ้า
โอ้
ไม่มีนะ
มีนะ
ไม่มีไม่มี
โอเคนะนะ
ไม่มี
ไม่ใช่ หายไปแล้วลูกน้ำเต็มกากซากอยู่กันได้ตาย
บอบอมี <laughs> มันตีไม่ยากหรอกนี่
ว้ายเบิดเมียงมันละทางยาง
ฮะ
เบิดเมียงมันละทางยาง
เออแหละ ตัดไหม
เอาใส่หูใส่มาตัดใส่เกียร์ตัวนี้ไหนมาตัด
ทุบเลยแหละเนาะ
ยกเลยแล้ว
นั่นแหละ สูงต่ำเรื่องของมันเนาะ ถ่ายระดับเอาเข็มออกครับ โอ้ ตัวนี้ก็ต้องขุดลง ขุดดินลงไป เอาแมคโครน้อยมา ขับเป็นบ่ล่ะ ขับเป็นไหม
เดี๋ยวขับจนเป็น
<laughs>
นอนเลย เป็น เป็นก็ขับจนเป็น
อืม จับระดับ
เราต้องขับได้
เนี่ยตัวเนี้ย สูงกว่าเขาเลย แหม ได้ต้นเดียวครับ นอกนั้นต้องทุบออก แต่แต่พวกนี้มันตีไม่ยากหรอก ตัวนี้ครอบได้เลย ขุดลงไปนิดนึง แต่ตัวนู้นไม่ต้อง ตัวนู้นได้เลยครับ พอเอาตัวนั้นเป็นเกณฑ์ ตัวนี้ครอบลงได้เลย ตัวนี้ต้องทุบออกหน่อยหนึ่งนะตีออกหน่อยหนึ่ง แล้วก็เคลียร์เทลงไปเลยครับ ขุดดินลงไปหน่อยหนึ่งครับ โกดังยังไม่ เลยครับ แจ๋วเลย ทุบเลยป่ะ ฮะ
เอาตอนนี้กูจะเอาก็
เขาให้เอาต้นไหนก่อนนะ
คนคนคิดนี้
ฮะ
ก็จะมาเป็นตัว
ไอ้ไอ้ต้นนี้ได้เออต้นนี้ไม่ได้ อ๋อ ไอ้ต้นนี้ได้เหล็กด้วยเนาะ
ครับ
เนี่ยตีได้เหล็กด้วย ตีปุ๊บ พับเหล็กมา ช่วยยึดความแข็งแรงเพิ่มไปอีก
ครับไม่ต้องเจาะ
อืม
ไว้ตัวปะตรงจอ
ลองดู เย้
กำลังละโว้
<laughs> ดูอ่ะ โอ้ โอ้ แข็งโป๊กเลยครับ
เกี่ยวอย่างตรง
นี่นี่มาตีฝั่งนี้ ตีฝั่งเรียบเรียบฝั่งนี้
สาว นู่นเราเรือตลอด
เฮ้ยดอกแต่เจ้าไห
เมื่อวัน
เออไม่จิกจีดไปก่อนเด้อ ครับ ไม่จิกจีดไอ้ของข้าวไปก่อนไอ้น้ำไอ้มันจีดเขาตายสายยางไง มันจีดรอบๆไปก่อน
รับรองครับค้อนครับ ต้องได้วิ่งไปออกวิ่งไปเชื่อมแน่ ตีเสาเข็มขนาดนี้ โอ้ยสิตีแตกบ่น้อนั่นน่ะ ค้อนเล็กนิดเดียว
แต่แล้วเราหาแยกไงมากแล้ว
<laughs>
เห็นป่ะ เจ้าเอาไว้ตัว เราบอกว่าเรามีแยกไฟฟ้า หมาก็มีหมองสังเกต
ปฏิบัติการตีเสาเข็ม <laughs>
ตำไปว่าเป็นยังไงเนาะตำไปสักเส้นสองเส้นสองเส้น เพราะว่ามันดินทางต่ำ
ดินมัน
ทายดับดินทางสูง
แม่น้ำมันไหลไปนู่น
นั่นแหละแล้วมันทางต่ำ
น้ำมันไหลไปในบ้าน เอามาเหลา ออกกำลังกายแต่เช้าครับวันนี้วู้สะเทือนไป สะเทือนไปทั้ง โอ้ โอ้ยเหลา โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาครับ สะเทือนไปทั้งต้นเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่า
ต้นไหน
<laughs> เออ เอาลึกๆไปหน่อยลึกๆไปหน่อย โอ้ยดูเหมือนดูเหมือนจะ มันจะไม่มันจะยากหรือไม่ยาก
เฮ้ย ทำอะไรนี่
<laughs>
เล่นแบบนี้เลยนะ
เห็นแบบนี้เลยแหละ
โอ้
ไอตอนแรกเราก็เห็นแต่มันเหลือหน่อยๆพอจับระดับมาเท่านั้นแหละโอ้
เห็นหม้อนี่
สูง เนี่ย เออนั่นแหละหลุดแล้วแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ให้กำลังใจครับ
อู้
อืม
มันสะเทือนยันข้างล่างเลยนั่นน่ะเดี๋ยวเสาเข็มก็หักหรอก
<laughs>
เหลา ครับ เสาเข็มไม่หักบ่
ไม่รู้
หืม นั่นน่ะ
ดูสะเทือนดีเนาะ
สะเทือนถึงล่างเลยอ่ะ ไหนระดับอยู่ไหน
งั้นเด้นั่นเด้
หืม
ขีดที่เขาขีดไว้นะ
อู้ ตายแล้วเอาเอาเครื่องแยกมา เครื่องแยกอ่ะ
มันไม่มีตัวใหญ่เลยผมมีแต่ตัวเล็ก
เอาแยกไฟฟ้าดิ
แล้วแยกเล็กมันแยกไม่ได้หรอกต้องแยกใหญ่
ไม่ได้ป่ะ
ต้องแยกใหญ่แยกเล็กประมาณก็ไม่หรอก
อ่ะทุบนี่แหละออกกำลังกาย
โอ้ยทุบนี่ก็ตายตัวนี้
ต่างตายดอก
ตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราแบบนี้
อืม
มีมีแยกใหญ่
อันนั้นก็เตลิดบ่ลุงชัย
ใช่ครับ
เตลิดเยอะไหมนะ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครัับ
คร บ ครับ
มาอยู่กับเราตีหัวเสาเข็มครับ